ว่าจิตที่ไม่ได้รับการอบรม ย่อมดิ้นรน กวัดแกว่งกระสับกระส่าย ความดิ้นรนกวัดแกว่งกระสับกระส่ายนั้น ก็ดิ้นรนกวัดแกว่งกระสับกระส่ายไป ในอารมณ์ตามที่ใครที่ปรารถนา จึงเรียกว่ากามตัณหาบ้างภวตัณหาบ้าง อยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ ทะยานไป ก็เป็น กามตัณหา อยากเป็นนั่นเป็นนี่ทะยานไปก็เป็นภวตัณหา และ เมื่อประสบความขัดข้อง ก็ดิ้นรนทะยานไป เพื่อไม่ให้เป็นนั่นเป็นนี่ ในสิ่งที่ไม่อยากจะได้ไม่อยากจะเป็น ตลอดจนถึงในบุคคลและสิ่งที่ขัดขวาง ต่อการที่จะได้ต่อการที่จะเป็นทั้งปวง ก็เป็นความดิ้นรนทะยานไปเพื่อทำลายล้าง นั่นเอง ก็เป็นวิภวตัณหา เหล่านี้คือมาร ซึ่งเข้ามากับบ่วงของมาร อันได้แก่ บรรดาอารมณ์ทั้งหลาย ดังที่กล่าวมานั้น เพราะฉะนั้น จิตนี้จึงเป็นจิตที่ดิ้นรนแกว่งกระสับกระส่าย รักษายากห้ามยาก แต่เมื่อผู้ทรงปัญญา มาปฏิบัติทำจิตให้ตรง ก็คือให้สงบ และให้ ดำเนินไปตรงทาง ด้วยการปฏิบัติ ในสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน โดยตรงก็เพื่อจะละ บ่วงของมาร พร้อมทั้งมารดังที่กล่าวนั้น โดยที่ จิตซึ่ง ปฏิบัติในกรรมฐานดังกล่าว ย่อมได้สมาธิได้ปัญญา ตลอดจนถึงได้ศีล เป็นพื้นฐาน ได้สมาธิก็เพื่ออบรมปัญญา เพราะเมื่อ ได้สมาธินั้น ก็จะสงบจาก อารมณ์ ซึ่งเป็นบ่วงของมาร พรามพร้อมทั้งตัวมาร คือบรรดากิเลส ตัณหาดังกล่าว ซึ่งเรียกว่านิวรณ์บ้าง เรียกว่าเป็นเครื่องทำจิตให้กลุ่มกลัด ปล้นจิตบ้าง และเมื่อจิตสงบได้ดังนี้ ก็จะเป็นจิตที่ผุดผ่อง เป็นจิตที่สงบ เป็นจิตที่ ประกอบด้วยอุเบกขาคือความเป็นกลาง ไม่กระสับกระส่ายลำเอียงไปด้วย ความชอบความชังความหลงทั้งหลาย จึงเป็นจิตที่อ่อนควรแก่การงาน เมื่อน้อมจิตนี้ไปเพื่อจะรู้ ในเรื่องอะไร ก็จะจะรู้ตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้น ผู้มีปัญญาจึงสามารถทำจิตให้ตรงได้ที่เปรียบเหมือนอย่าง ช่างศรดักดัดลูกศรดังกล่าวแล้ว สามารถที่จะทำจิตให้สงบไม่ดิ้นรน เหมือนปลาที่ยกขึ้นมาวางบนบกใหม่ๆ ที่ดิ้นรนไปเพื่อจะลงน้ำ และจิตที่ดิ้นรนไปนั้นก็ดิ้นรนไปเพื่อจะลงไปสู่น้ำคือบ่วงมารนั่นเอง เมื่อจิตมีความสงบ มีศีลมีสมาธิมีปัญญา จึงเป็นจิตที่ ชื่อว่า ได้รับอบรม ย่อมไม่ดิ้นรนกวัดแกว่งกระสับกระส่าย ไม่รักษายากไม่ห้ามยาก คือรักษาง่ายห้ามง่าย การปฏิบัติในสติปัฏฐาน มาตั้งแต่ ขั้นกายานุปัสสนา ก็เป็นการปฏิบัติ เพื่อละบ่วงของมาร ทำให้จิต สงบขึ้น ผ่องใสขึ้น และเมื่อมาปฏิบัติต่อไปในเวทนานุปัสสนา กำหนดรู้เวทนาที่บังเกิดขึ้น ทั้งอย่างหยาบอย่างละเอียด หรือที่เรียกว่าภายในภายนอก ตลอดจนถึง กำหนดเห็นเกิดเห็นดับของเวทนา เวทนาก็ไม่ปรุงจิต เพราะว่า บ่วงของมารที่เรียกว่าอารมณ์นั้น ก็แยกออกได้ว่า เป็นอารมณ์ที่เป็นส่วนกาย คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ตลอดจนถึงเรื่องของรูปเสียง กลิ่นรสโผฏฐัพพะเหล่านั้น ซึ่งมารโยนเข้ามาจากภายนอก เข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายและมนะคือใจ ครั้นเมื่อจิตรับอารมณ์ ก็ย่อมเกิดเวทนาขึ้น เป็นสุขเป็นทุกข์เป็นกลางกลางไม่ทุกข์ไม่สุข เมื่อเป็นสุข เวทนาก็เป็นที่ตั้งของราคะหรือโลภะ ทุกขเวทนาก็เป็นที่ตั้งของโทสะ อทุกขมสุขเวทนาเวทนาที่เป็นกลางๆก็เป็นที่ตั้งของโมหะ เพราะฉะนั้น ตัวเวทนานี้เอง ซึ่งนับเนื่องอยู่ในขันธ์ห้านี่แหละ จึงเป็นปัจจัยสำคัญ เป็นหัวต่อ ของกิเลส ดังที่ตรัสไว้ในปฏิจจสมุปบาท ว่าเพราะเวทนาเป็นปัจจัยเกิดตัณหา คือความดิ้นรนทะยาน ก็ประกอบไปด้วย นันทิความพอใจหรือราคะโทสะโมหะเหล่านี้นั่นเอง ฉะนั้น เมื่อมาทำเวทนานุปัสสนา